สวัสดีครับ วันนี้เป้บอกเลยว่าเดี๋ยวพามาดูนะครับรถตู้นะครับที่เพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับ ตรงนี้เลย โซนสุดท้ายนะครับที่เป็นรถใหญ่ๆนะครับ หลังจาก MU-X หลังจากกระบะนะครับ ก็มาเป็นโซนของรถตู้นะครับ มี commuter นะครับ หน้าสั้นหน้ายาว เครื่อง สองจุดแปด เครื่อง สองจุดศูนย์ ไปมีให้นะครับ วันนี้พาดูที่เป็นโซนนะครับของสุวินทวงศ์นะครับพรุ่งนี้จะพาไปดูนะครับ โซนของตัวเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเป้พาเดินดูเดินชมทุกคันนะครับ มีโปรมีวันเรียกว่ามีโปรแถมให้ทุกคันเลย รถของเป้นะครับ รถเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ รถตู้นะ ซื้อมาจากรถบ้านนะครับหนึ่งรถบ้านสองนะครับ รถใช้ในโรงงานสามนะครับ รถที่ใช้ในสำนักงานต่างๆนะครับ ถูกกฎหมาย รถมีการเข้าศูนย์ เช็คระยะตลอดนะครับ ถึงระยะระยะเวลาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างนะครับ จะไม่ซ่อมนะครับย้ำว่าจะไม่ซ่อมจะเปลี่ยนเลยนะครับทำให้รถนะครับจะไม่แสนสองแสนสามแสนมันวิ่งมันใช้ได้ยาวนะครับ ถ้าดูแลถึงแบบนี้นะครับ ขายรถตู้มานะครับ หลายคันแล้วนะ เป็นร้อยคันนะครับ รถหน่วยงานปัญหาน้อยกว่ารถบ้านนะครับ ย้ำนะ รถจากหน่วยงานนะครับ ปัญหาต่างๆ น้อยกว่ารถบ้านนะครับ อันนี้คือประสบการณ์จริงเลยนะครับ เรียกว่าขายไปแล้วนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้ ไม่ค่อยมีเรียกว่าปัญหาอะไรกลับมาเลยนะครับ น้อยมากนะครับ อย่างมากก็มีพวกแบตอะไรอย่างเงี้ยอ่าแบตเสื่อมนะครับ หรือนะครับอ่าจะเป็นในเรื่องพวกกระจกอะไรเงี้ยกระจกอ่ามองข้างมันแบบปรับแล้วมันกระตุกกระตักอะไรเงี้ยเป็นแค่นั้นนะครับน้อยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเจอนะครับ ถึงเจอเป้ก็รับประกันให้นะครับ ก็ดูแลให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ซื้อรถกับเป้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับรถเดิมแน่นอน สอง มีรับประกันหลังขายให้ทุกคันนะครับ ดูแลให้นะครับ เป็นกันเองคุยได้ครับ ก็บอกเลยว่าเป้พร้อมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นเซลล์นะครับ พร้อมรับสาย พร้อมให้ข้อมูลลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้จะพาดูนะตั้งแต่ commuter ตัวนี้เลยนะครับ ทะเบียน แปดเก้าสามเก้า ทะเบียนสวยนะครับ แปดเก้าสามเก้า ฮพนะครับ ป้ายฟ้านะ รถเป้ทุกคันเป็นป้ายฟ้าวิ่งส่วนบุคคลไม่ใช่วิ่งสาธารณะนะครับ ถ้าวิ่งป้ายรถป้ายเหลืองอ่ะ มันจะราคาถูกนะครับ สามแสนสี่แสนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ารถนี่แบบนี้นะครับ เอาไปใช้ทั้งแบบวิ่งงานต่างๆได้ รับงานโรงงานได้ หรือเอาไว้ใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับ อ่ะ คันนี้เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ เป็น commuter ครับ หน้าสั้นนะครับ เครื่อง สามพัน สีบรอนซ์สีเดิมนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สีบรอนซ์สภาพเดิมกระจกมองข้างเป็นสีดำๆกระจกปรับพับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ด้านในนะม่านติดมาครบนะครับ ติดม่านมาให้ครบ ปีสิบเจ็ดเบาะบิวให้แล้วเปลี่ยนให้แล้วเป็นเบาะหนังทุกอย่างนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเกียร์กระปุกนะห้า speed แม็กนะครับแม็กเปลี่ยนมาแล้วเหมือนกันนะครับยางเปลี่ยนใหม่แม็กเปลี่ยนใหม่นะครับ สวยเดิมสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้บอกไปได้เลยนะครับมีให้ทุกแบบ และรถรถไปทุกคันนะครับย้ำเลยนะ ส่งได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับทุกจังหวัดเลยรถเป้อยู่ตรงนะครับทางไปฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรานะ เรียกว่ามาง่ายนะครับมาง่ายมาถูกเลยนะครับทางนี้นะ เดินทางสะดวกนะครับส่วนคันที่สองนะครับ จะเป็นปีสิบแปดนะครับปีใหม่กว่าหนึ่งปีนะครับ เพิ่มอีก สองหมื่น เป็น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เครื่อง สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน นะครับ ไมล์แสนสี่นะครับเกียร์กระปุก ยางใหม่นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้รถสวยเดิมนะครับ ปีสิบแปดนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังครับ เบาะหนังนะ ได้เบาะหนังเรียบร้อยนะครับสีบอลสีเดิมครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับของเหลือเปลี่ยนให้นะครับ พวกของทงแถมมีให้กล้องนั่งกล้องหน้าเซ็นเซอร์ถอยจะเอาแบบไหนบอกได้เลยนะครับเป้แถมให้ได้ นะครับ คันที่สองนี่คือตัวปีสิบแปดนะครับ ปีสิบเจ็ดต่างกับปีสิบแปดยังไงต่างแค่กระจก นะครับ กระจกสไลด์นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับถ้าปีสิบเจ็ดจะมีสองช่องปีสิบแปดมีช่องเดียวนะก็ต่างแค่นี้รถเดิมไหมเดิมนะครับ คันนี้ทะเบียนสี่แปดศูนย์สองครับ อ่ะยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางขวานี้จะเป็นเวนจูรี่นะครับรถตู้เกียร์ออโต้นะครับ รถตู้เกียร์ออโต้สองคันนะครับสีดำและสีขาวนะครับมีปีสิบเจ็ดและปีสิบแปดนะครับ ถ้าสีดำนะครับคันนี้ เครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว V ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับออกใหม่ล้านเจ็ดนะครับ หายไปแสนหนึ่งเอ้ยหายไป ล้านหนึ่ง นะครับเหลืออยู่แค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลืออยู่แค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นหกพัน นะครับถ้าซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะครับไมล์แสนห้าประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะประตูไฟฟ้าสองฝั่งเบาะหนัง วี ไอ พี นะครับ แม็กสวยๆยางใหม่ๆไฟหน้า สวยๆแบบนี้ นะครับ รถสวยหน้าดีนะครับหน้าหล่อ ไมล์แสนห้าเท่านั้นนะครับประตูนะครับสไลด์ไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ บอดี้เดิมกระจกเดิมสีสันสวยเดิมงามๆนะครับ รถเดิมนะคันนี้ อันนี้คือคันที่สองนะครับ คันต่อไปนะครับเป็นสีขาวนะ ปีสีขาวปีต่ำกว่าหนึ่งปีครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ขาวเดิมนะครับรถเนี่ยสังเกตนะหลังคามันจะต่ำกว่าของตัวพวก commuter หน้ายาวเห็นไหมครับ จะต่ำกว่าเตี้ยกว่านะครับขับคล่องตัวกว่านะครับขับดีเก็บเสียงดีเหมือนกันนะครับ แบบนี้ออกใหม่ก็ล้านเจ็ดนะครับ ล้านเจ็ด ประตูไฟฟ้านะครับรถเดิมสภาพสวยนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ได้จองนะครับเวนจูรี่นะเป็นเกียร์ออโต้ดีเซลนะครับทะเบียนสามเก้าเก้าหนึ่งนะครับดีเซลเลยก็ก็คือนะครับรถตู้นะไม่กินน้ำมันนะครับ ไม่กินน้ำมันจะเอาไปใช้เป็นรถบ้านก็ได้ นะครับหรือจะไปวิ่งงานก็ได้นะครับวิ่งงานโรงงานต่างๆนะครับมีสัญญาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือตัวเวนจูรี่นะครับ ส่วน commuter ครับเป้มีให้ตรงนี้เลยนะครับ commuter หน้ายาวเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ ค่าตัวนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ ประมาณหนึ่งล้านห้าหมื่นเริ่มต้นนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ทะเบียนสี่เจ็ดห้าหกคันนี้ราคาเท่าไหร่มาดูกันนะครับ เนี่ยครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนๆเดี๋ยวนะครับ อ่าหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทอ้าวลดราคานะครับ ปีสิบเก้า หนึ่งล้านแปดหมื่นนะครับ save ไปอีกสองหมื่นคุ้มเลยนะครับเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าประกันประกันได้เลย นะครับ save อีกสองหมื่นนะครับลดไปอีกสองหมื่นนะ ก็ ให้เลยนะครับทะเบียนสี่เจ็ดห้าหก เบาะหนังนะครับสภาพสวยเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะ รถเดิมสภาพสวยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนบอกไปได้เลยนะครับไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกมีครบนะครับแบตเตอรี่ของเหลวเปลี่ยนให้นะครับ รถมีรับประกันให้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับส่วนอีกคันคันที่สองครับ ไฟหน้า multi-reflector ทะเบียนสี่หกสี่สาม คันนี้เดิมๆสีบรอนซ์นะครับกล้องหน้ามีแล้วเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันปียี่สิบคันนี้ไมล์น้อยสุดเลยไมล์สามหมื่นเจ็ดพันโลเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยสภาพสวยนะครับ คันนี้เดิมสวยงาม นะครับ รถเดิมสภาพสวยนะครับอ่าอีกคันต่อไปนะครับคันนี้ตรวจสภาพแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับรถทุกคันนะครับจะมีสติกเกอร์แบบนี้ติดอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเป้จะเอาไปนะครับ ติดในเรื่องของ อ่าขอขออภัยไม่ได้ติดนะครับจะเอาไปตรวจนะครับรถทุกคันเลยจะมีช่างมาตรวจรถนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการ ขึ้นรถตันใจว่ารถคันนี้ได้เกรด เอ ห้าดาวสภาพสวยการันตีให้ลูกค้าว่ารถคันนี้เดิมจริงนะครับหน้าไม่โดนหลังไม่โดนข้างไม่โดนขวาไม่โดนนะครับรถเดิมจริงลูกค้าไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแน่นอนนะครับ ซื้อความสบายใจให้ลูกค้าเลยนะครับ <coughs> แต่รถพวกนี้ทุกคันนะครับมีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์นอกศูนย์ในนะครับก็เข้าตลอดนะครับ เขาเป็นกฎหมายของตัวอ่าเรียกว่าหน่วยงานเลยนะครับต้องมีการเปลี่ยนของเหลวเช็คระยะตามที่เขาบอกเลยนะครับไม่งั้นนะครับยกเลิกสัญญานะก็ลูกค้าซื้อเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับได้ความสบายใจเลยนะครับไปซื้อรถ Altis นะครับจากหน่วยงานนะ ของเป้ก็เหมือนกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยเป้สบายใจนะครับเลยซื้อรถหน่วยงานนะครับ ดูแลดีกว่ารถบ้านนะครับดูแลดีกว่ารถบ้านนะครับ ทำให้นะครับเรียกว่าผมก็ผมกล้าซื้อนะครับไม่จะสองแสนผมก็ซื้อนะครับเพราะเป้ก็ใช้อยู่ Altis นะครับไม่สองแสนใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะเป็นรถหน่วยงานนะครับใช้ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับมีอย่างเดียวนะครับ ภาษีพรบต้องต่อทุกปีประกันต้องต่อนั่นแหละครับนี่แหละมีอย่างเดียวนะครับจะหายตลอดเลยต้องจ่ายทุกปีเลยนะครับ คันนี้ทะเบียนห้าสี่สี่ครับสีบรอนซ์เงิน นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทปีสิบเก้าไม่แสนห้าอ่ะ ปีสิบเก้านะครับสวยมากรถเดิมนะครับเนี่ยเดิมๆนะสวยพร้อมใช้นะครับรถสวยพร้อมใช้เลย นะครับ เจ็ดห้าเก้าสองครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะครับตัวนี้ ไปลดให้อีกอีกนะครับ ปียี่สิบสองไม่แปดหมื่นเนาะ ปียี่สิบสองนะครับ ถ้าปียี่สิบสองเนี่ยปีใหม่กว่านะครับ ราคาวันนี้จัดโปรให้นะครับไม่แปดหมื่นนะไม่น้อยนะครับ แถมอะไรเครื่องเกียร์ให้ด้วยเอาไปแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทลดไปอีกหกหมื่นบาทนะครับ ลดไป <coughs> ขอไปลดไปหกหมื่นนะครับคันนี้นะตามทะเบียนเลยเจ็ดห้าเก้าสองครับ ลดให้นะครับ นั่งได้เยอะ ขนได้เยอะใช้งานสะดวกนะครับ ส่วนคันนี้นะครับสีบรอนซ์สภาพเดิมนะครับสีเดิมสภาพเดิมแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้ทุกคันครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทคันนี้ข้อดีคือได้ปียี่สิบนะครับได้ปียี่สิบอ่ะปีใหม่นะครับปีใหม่กว่าพวกเลยนะครับ เจอปียี่สิบสองแล้วอาจเจอปียี่สิบนะครับแต่ราคาถูกกว่ากันนะ คันนี้ถูกกว่านะครับ ยางใหม่นะครับคันรถที่เอามาเนี่ยยางใหม่ทุกคันเลยนะครับ ยางใหม่ทุกคันเลยนะครับและดูด้านท้าย นะ ดูด้านท้าย นะครับ เนี่ยท้ายเดิมสภาพสวยนะครับ บางคันมีเซ็นเซอร์ถอยให้บางคันไม่มีนะครับมันจะมันจะสลับกันเนี่ยบางคันมีกล้องไม่มีเซ็นเซอร์เห็นไหมครับ เนี่ย เอาเป็นว่าทุกคันนะครับคันไหนไม่มีเซ็นเซอร์เป้แถมให้นะครับ เอาง่ายๆคุยง่ายจบง่ายเจอใจกันเลยนะครับ อนุมัติด่วนได้ภายสามสิบนาทีนะครับ ถ้าคันไหนมีกล้องไม่มีเซ็นเซอร์เป้แถมเซ็นเซอร์ให้เอาไหมครับแบบนี้นะ จบเลยนะครับเดี๋ยวแถมให้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขออย่างน้อยขอยอดก็พอนะครับให้ค่าคอมสักอ่ะเหลือสักพันหนึ่งพันห้าสองพันก็พอ นะครับส่วนคันนี้นะครับไม่มีกล้อง แต่มีเซ็นเซอร์เดี๋ยวเป้แถมกล้องให้ นะครับแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆคุยง่ายจบง่ายครับโทรหาเป้ได้เลยเบอร์ด้านล่างขวามือศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด นะครับ รถตู้ทุกคันย้ำว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ การันตีให้เรื่องคุณภาพครับ จากรถตู้โทรหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ อย่าลืมนะครับ รถตู้มีรับประกันร้านขายนะครับ ร้านสปาขัดสีให้ รถสวยกว่าที่อื่นๆแน่นอน ดอกเบี้ยถูกกว่าด้วยนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาด อยากได้รถตู้ต้องโทรหาเป้ครับ